สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เณรด้วยนะครับ และมูลนิธิพลังพุทธคุณด้วยครับ
ก็ วันนี้ได้มอบถ้วย Champ of the Champ ให้แด่ เรียกชมรมเปิดบ้านพระเครื่องที่จะให้ จัดงานประกวดพระเครื่องครั้งยิ่งใหญ่ หลังจากที่ทางมูลนิธิพลังพุทธคุณและชมรมเปิดบ้านพระเครื่องพร้อมทั้งรายการเปิดบ้านพระเครื่องได้ร่วมกันจัด ประกวดชิงถ้วยพระราชทานมาแล้วนะก็ได้รับผลตอบรับดีมาก แล้วก็มีผู้คนที่รอคอยที่อยากจะเข้าร่วมหรือว่านำพระเข้ามาประกวด ก็ได้ไถ่ถามกันเยอะแยะมากมาย วันนี้ถือว่ามีโอกาสที่ดีมากที่ ทางชมรมเปิดบ้านพระเครื่อง หรือว่าท่านประธานโกอันแล้วก็ท่านคณะกรรมการอีกหลายๆท่าน ก็ประชุมกันว่าเราจะพร้อมที่จะจัดครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกสักครั้งไหมตามคำเรียกร้องก็สรุปว่าในครั้งนี้ พร้อมที่จะจัดขึ้นมา แล้ว มูลนิธิพลังพุทธคุณก็ให้ความสนับสนุน ในการ มอบถ้วย Champ of the Champ และรางวัลอีกเยอะแยะมากมายสำหรับพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยประชาชนทั่วประเทศไทยที่จะไปเข้าร่วม งานประกวดชิงถ้วย Champ of the Champ ของมูลนิธิพลังพุทธคุณ ดังนั้นก็ในโอกาสวันนี้ถือว่ามีโอกาสที่ดีก็จะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าประชาชนหรือว่าประชาชนทั่วไปที่มีความรักเคารพ เราถือว่าการประกวดพระเครื่องถือว่าเป็นการที่เรามาพบปะเจอกันนะ คนที่รู้จักคนที่เคยติดตามกัน หรือว่าคนที่มีพระเครื่องของแท้ๆในสายอนุรักษ์พระเครื่องของเรานะครับ ก็มาเจอกันที่เดอะทีนะโค้งบางคูวัดหรือแยกบางคูวัดใช่ไหม
ครับปทุมธานี
ในวันที่ 30 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 30 สิงหาใกล้ๆที่จะถึงนี้ ในงานเขามีอาหารรับประทานฟรีมีเครื่องดื่มเยอะแยะมากมาย
ครับ
และมีการต้อนรับบริการสำคัญที่สุดคือจุดคัดกรองนะเรามีจุดคัดกรองกรุณาใส่แมสมาการห้ามตกเด็ดขาด
ครับ
นะดังนั้นเรียนเชิญทุกท่านมาเข้าร่วมงานประกวดนะชิงถ้วย Champ of the Champ ของมูลนิธิพลังพุทธคุณในการจัดการโดยรายการเปิดบ้านพระเครื่องหรือชมรมเปิดบ้านพระเครื่องอยู่ตรงไหนบอกเส้นทางอีกนิดนึง
อ๋ออยู่ตรงแยกบางวัดปทุมธานีนะห่างจากสะพานนนทวีประมาณกิโลครึ่งฮะก็ถึงแล้วฮะมาง่ายๆครับ
ครับ แล้วก็ เน้นนิดนึงนะว่าหลายๆท่านที่เคยถามเข้ามานะครับก็ พระที่เข้ามาประกวดก็มีทั้งพระสมเด็จทุกชนิด
ครับ
นะทุกอย่างทุกพิมพ์แล้วก็เนื้อดินชินผงเครื่องรางของขลังทุกอย่างที่เป็นของเกจิอาจารย์ใน สายสากลหรือว่าในสายอนุรักษ์ที่ได้เล่นได้เช่าหากันดังนั้นก็วันที่
ครับผม
30 สิงหาเรียนเชิญทุกท่านและขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ติดตามใน การประกวดพระเครื่องชิงถ้วยพระราชทานในครั้งก่อน
ครับ
ก็เรียนเชิญในครั้งนี้วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ